ใช่ค่ะ เราเป็นอีกหนึ่งเพจที่ถูกยึดเครื่องมือการสร้างรายได้ เพราะอะไรอะหรอ หลายคนคงคิดว่าเพราะ AI สิท่า เพราะว่าหน้าเพจเราลงแต่คลิป AI แต่ไม่ใช่ AI เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่เพราะ AI ที่เพจเราถูกยึดเครื่องมือการสร้างรายได้ วันนี้เซ็งมาก เครียดมาก ก็เลยแอบมาปล่อยใจอยู่สระบุรี ขับรถจากบ้านมาประมาณ 200 โล เพราะว่าขี้เกียจทำงาน แล้วก็รู้สึกเหนื่อย ปัญหาของเพจเราเลยก็คือ คลิปของเราอะติดปัญหาเรื่องการแสดงความเป็นเจ้าของ ตอนแรกเราก็งงว่า เอ้า เราก็ทำคลิปเองทุกคลิปนี่หว่า เราสร้างคลิป AI เองทุกคลิปนี่หว่าทำไมยังติดลิขสิทธิ์ความเป็นเจ้าของอยู่วะ แล้วเราก็สงสัยเนาะ เราไปคุยกับเมตาอยู่ 2 วันนะ เราถึงกล้าทำคลิปบอกเพื่อนๆว่า เพราะอะไรเพจเราถึงถูกยึดเครื่องมือการสร้างรายได้ เราถามเมตาไปตรงๆเลยว่า AI มันสร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่า มันผิดกฎชุมชนหรือเปล่า และนี่คือคำตอบที่เมตาให้มา
กรณีสร้างเนื้อหามาจาก AI สามารถสร้างได้ค่ะ แต่ลักษณะเนื้อหาหรือรูปแบบในการนำเสนอจะต้องแตกต่างจากบุคคลอื่น หรือเนื้อหาที่ไม่คล้ายคลึงจากบุคคลอื่นที่เคยมีการนำเสนอมา
และนี่คือสิ่งที่เราได้
แดงเถือกมาเลยจ้า หัวจะปวด ทำเองทุกคลิปยังโดนอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่
เพจเราติดแดงจ้า แต่หลายคนสงสัยว่าเป็นเพราะ AI ใช่ไหม จะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดเพราะว่าเราสร้างคลิปจาก AI แต่เหตุผลจริงๆเลยก็คือ เราอะไปเอาคำคมคำพูดที่มันแบบโดนใจเห็นป่ะนะ ตามอินเทอร์เน็ตตาม TikTok ตาม Facebook ที่แบบคำคมที่เราชอบอะเอามาใส่ให้ป้าเมามันพูด เอารูปภาพที่เราชอบที่เขาสร้างมา เอามาดัดแปลงเปลี่ยนอัตลักษณ์เล็กน้อย ที่คนอื่นเขาเคยลงไว้แล้วอะเอามาทำซ้ำเอาคำพูดที่คนอื่นเคยพูดไว้แล้วอะถ้าถามเราว่ายังจะทำคลิป AI ต่อไหมทำค่ะ แต่ว่าคิดเองทำเอง อย่าไปคัดลอกไอเดียใครมา นี่ ให้ AI มันออกมาจากสมองของเราแล้วมันจะไม่ติดต้นฉบับน้อย คนทำคลิปจาก AI ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราไปคัดลอกไอเดียหรือสมองของเขามา มันก็กลายเป็นว่า คลิปเลียนแบบอะ เข้าใจปะ ผิดมาตรฐานชุมชน ไม่ได้ผิดเพราะ AI ผิดเพราะไปเลียนแบบชาวบ้านเขา ไปถ่ายคลิปดีกว่า